สวัสดีครับ
เอาผู้ไทย
เอา
ไทยหนูเลย
สนะสวัสดีนะเปิดช่องไอ้เนี่ยเปิดช่องใหม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะไอเปิดช่องยังเปิดช่องเออ
วันนี้ประเดิมช่องใหม่เปิดแล้วได้แล้ว
เปิดช่องแล้ว ฝากกดติดตามช่องพี่อะไรนะ
ป๋องชินวุฒิ
พี่ป๋องชินวุฒิ
ลำเพลิน Official ครับผม
ลำเพลินโชว์ Official นะคะฝากกดติดตามให้อายน้ำเด้อเนี่ยแหละมื้อนพรุ่งนี้เราก็ทำโชว์ศิลปนิพนธ์กันเนาะกะ
ครับ แม่นครับ
ติดตามผ่านคลิปช่องอายได้ค่ะ ช่องนุกก็ได้ ช่องน้องแกมก็ได้
หลายๆคนเลยครับเพราะว่าอยู่นี่
อุ้ยกะเพรา
เว้ยนี่ครับ ตอนนี้เขาก็พัก พักเที่ยงกันนะครับเตง
จ้า
สวัสดีครับเตง
สวัสดีครับเป้
เตง
หยัง
เว้ยประเดิมช่องไหมเนี่ย
สวัสดีช่องพี่ป๋องนะคะ ไม่ต้องดูช่องพี่ป๋องค่ะมาดูช่องหนูดีกว่า
อ้าว
กินไหนเขาให้กิน
แบบไหนเนี่ย
ข้างนอก
อืม
พี่เอก
นี่นะครับเขาก็ยังมีเขาให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไม่แม่อุ้ยผมครับผมครับเตง
พี่อันที่จริงอ่ะ คลิปแรกถ้าเราเปิดช่องใช่ไหมบอสบอสถึงสองสองนาทีสามนาทีก็ลงได้
ครับเอาซ่อน
หนูเอาแล้ว
เราเรากินข้าวแล้ว
ครับผม
เออแหละแล้วให้ดอยกินอ๋ออาคลิปก่อนนะเอาไปอาคลิปก่อน
ครับอันนี้ยังก่อบางหันว่าบ่ทันแล้ว
ถ้าเป็นคลิปแรกของช่องใช่ไหมคะยังเปิดแล้วได้บ่ได้ลงสามนาทีก็ได้สองนาทีก็ได้
ใช่ไหม อ๋อ เอาไปถ่ายแบบว่า
หนูก็จะถ่าย สวัสดีค่ะ
เรียนๆหัวๆไปนะครับ แบบประเดิมช่องใหม่ครับผมทำเลยครับพี่เอกครับประเดิมช่องใหม่ครับได้แล้ว
ได้ละเตีย ว้าว ฝากช่องน้องป๋องน้องเอกหน่อยนะครับ
เฮ้ย ครับผม
เอาเขาก็บ่มีบ่วง
นี่อ๋อเขาก็เอาไว้ให้อยู่นี่ครับเขาก็หลังจากแบบที่ว่าเขาเขาเรียนรู้อิหยังแบบว่าใหม่ๆที่
ค่ะหนูหิวข้าวให้หนูกินก่อนได้ไหม
ที่อ่าเพิ่นแบบว่า
นี่ไหนจะเป็นน้ำพริกน้ำปลา
ครูก็มาซอยสอนให้ความรู้นะครับ
หนูขอกินข้าวก่อนนะคะ พี่เขาจะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรกเราก็
อยากสั่งที่ไหน
มานั่งกินข้าวกับพื้นนะครับผม นี่ แบบว่าติดดินอีหลีแบบว่าคนแบบว่าเราแบบว่าเป็นคนแบบว่า
อ๋อ นี่ไง
เรียบง่ายนะครับ ไปอยู่ไสก็เรียบง่ายเราแบบว่าเราบ่เกี่ยงอยู่แล้วครับผมว่าว่าสิเป็นสถานการณ์จั่งใด
อะไรเลยกับข้าวของหนู
นี่นะครับผม นี่ครับ น้องหยกครับ
คุยอยู่แล้วคุยไปทำก็ได้แล้วไปทำก็ได้
สวัสดีครับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับ
สู้ๆครับเล็กหน่อยเป็นกำลังใจให้ครับตัวนี้
ครับผมขอบคุณครับ
สู้ๆครับกับการแสดง
ครับผมขอบคุณครับผมครูก็เป็นครูผู้สอนอีกผู้หนึ่งนะครับผม
หนูกินข้าวแป๊บนึงนะคะ
ไม่ เออสิจองตัวเพื่อนกันแต่ว่า
เป็นวิทยากรนะครับผม
ให้กินข้าวก่อน
ขอบคุณค่ะ
ผมก็เห็นอะไรอยู่
อันนี้อิหยังนี่ มีหยังนี่ มันบ่คือกันบ่
บอกน้ำด้วยนี่เดี๋ยวบอกน้ำ
อะไรนะครับ
กินข้าวแล้วตอนถ่าย
โอ โอเคครับผม นี่อิหยังนี่น้ำพริกปลาทูนะครับ เอง
มันบ่คือกัน
ใช่ไหมไม่คือกันนะ สามนาทีก็ได้แม่นบ่
ได้ค่ะหนึ่งนาทีก็ลงได้
เหรอ อ่ะปิดให้แหน่
ค่ะฝากติดตามช่องอายน้ำเด้อค่ะพ่อแม่
ครับผม
ขอกำลังใจเรียนน้ำค่ะมื้อนี้
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
เฮ็ดหน้าปกคลิปจั่งใดบัดนี้
บ๊ายบายเด้อครับผม อิหยังเกาะ
เฮ็ดหน้าปกคลิปจั่งใดบัดนี้
เฮ็ดบ่เป็นคือกันแหล้ว สอนแหน่เด้อฝากติดตามช่องใหม่แหน่เด้อครับผมพ่อแม่แม่ครับ สวัสดีครับผม